เป็นคนธรรมดายังขี้ดิน เป็นคนละหากินเศร้าคำ เป็นคนตากแดดผิวดำ ปากกะกำอำลำกินมันหมก
โอกาสทางด้านการศึกษามาถึงน้องๆแล้ว จะดีแค่ไหนถ้าได้เรียน วิทยาลัยที่เปิดสอนทางด้านเกษตรที่ดีๆ ประหยัดค่าใช้จ่าย มีเงินระหว่างเรียน มีรายได้ระหว่างการฝึกงาน เรียนแบบเข้มข้นฝึกฝนจนชำนาญ เต็มเปี่ยมไปด้วยความรู้คู่คุณธรรมจริยธรรม จบแล้วมีงานทำ100%แน่นอน ด่วน วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีร้อยเอ็ดหนึ่งเดียวที่เป็นผู้นำทางด้านการสอนสายเกษตร เปิดรับสมัครนักเรียนนักศึกษาใหม่ ประจำปีการศึกษา 2565 เปิดรับสมัครผู้จบม.3 เรียนต่อปวช ผู้จบปวช หรือม.6 เรียนต่อปวส เปิดรับสมัคร สาขาวิชาพืชศาสตร์ สาขาวิชาสัตวศาสตร์ สาขาวิชาประมง สาขาวิชาอุตสาหกรรมเกษตร สาขาวิชาช่างเกษตร สาขาวิชาธุรกิจเกษตร สาขาวิชาช่างกลเกษตร สาขาวิชาเทคโนโลยีการจัดการธุรกิจเกษตร สนใจสมัครได้ที่งานทะเบียน วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีร้อยเอ็ด โทร 043 569 117 หรือ 097 301 5924 เรียนฟรี กินฟรี อยู่ฟรี มีหอพัก ต้องสมัครเรียนวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีร้อยเอ็ด เปิดรับสมัครตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
ชีวิตน้องไปแต่ทงนาแล้วไปหาของกระป๋อมกา ไปหาสิเบ็ดแล้วไปหาจับปลาอายจ้าคงบ่มามักชีวิตน้องบ่ได้รู้ราน้องกินมาเป็นดอกพี่ทรงพิซซ่าน้องกินเป็นแต่หมกขี้ปลา ชีวิตของน้องมันก็พอกำกาตื่นเศร้าขึ้นมาเกางัวลองทงสิมีผู้บ่าวอยู่ใส่มาลองมักในมันจะของผู้ให้บักคัก สิมีผู้บ่าวอยู่ใส่มา